โอบโอบนิธิบินลัดฟ้าร่วมงานที่ต่างประเทศ แชร์โมเมนต์กำลังใจสำคัญพร้อมลั่นแคปชั่น ขอให้ปารีสช่วยใจดีกับฉันหน่อย เรียกว่าเป็นข่าวร้อนแรงที่หลายคนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง หลังจากเพจดังทิ้งบอมหย่อนคำใบ้ คู่รักเสียงดีเลิกเงียบแถมสาเหตุรักร้าวเป็นเพราะฝ่ายหญิงนอกใจ งานนี้ส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่คู่ของโอบโอบนิธิและมะปรางอลิสาที่คบกันมานานถึง 6 ปี แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือแต่อย่างใด นอกจากนี้ฝ่ายชายยังได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยได้โพสต์แคปชั่นเศร้ารัวๆ ยิ่งทำให้หลายคนจับตามองมากขึ้น โอบบินลัดฟ้าร่วมงานที่ฝรั่งเศส ล่าสุดหนุ่มโอบได้อัปเดตตารางบินลัดฟ้าเดินทางไปร่วมงานโรแลนด์การโรส 2023 with Fred Jewelry at France ที่ประเทศฝรั่งเศสหลังเจ้าตัวแจ้งข่าวดีผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเอง ก็มีบรรดาแฟนคลับมารอส่งพระเอกหนุ่มที่สนามบินกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว โดยโอบได้โพสต์ภาพของแฟนคลับลงในทวิตเตอร์ส่วนตัวอีกด้วย และยังโพสต์ข้อความว่าปารีสจ๋าใจดีกับฉันหน่อยนะ ซึ่งหลายคนก็เข้ามาส่งกำลังใจพร้อมอวยพรให้เจ้าตัวเดินทางปลอดภัย นอกจากนี้แฟนๆยังขอให้พระเอกคนดังเที่ยวให้สนุกเรียกว่าการไปต่างประเทศในครั้งนี้ นอกเหนือจากการทำงานแล้วยังถือเป็นการเที่ยวพักผ่อนไปในตัวหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มโอบก็อยู่ท่ามกลางกระแสข่าวลือเลิกกับแฟนสาวมะปรางอลิสาซึ่งทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมายืนยัน ถึงสถานะความสัมพันธ์ในปัจจุบัน